ตอนนี้เป็นไงวันนี้วันแรก แขกเหรื่อเป็นไงบ้างครับ พอได้อยู่เนาะ โอเคครับวันนี้ก็2-3 ทุ่มแล้วครับก็มีคนมาเที่ยวมาจก ไข่มังกรหลายอยู่เนาะ โอเคครับ เป็นไงเป็นกรรมการมาเลย <laughs> อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับ
ครับก็ขายพอสมควรเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ จับให้เลย
เอา ใบเดียวนะครับอาจารย์
สองใบสองใบ
เอาสองใบมาคนเดียวสองใบนี่
โอเคครับคนเดียวสองใบ
<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณครับอาจารย์สูงเราก็มาลง ให้เราดูทุกวัน นะครับ
เอาสีน้ำเงินน้ำเงินสองอัน
นี่เอาเรามาลงไปแล้วกองใหญ่
ครับ
โอ้โห มันใจเย็นกันใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็กำลัง
EDC เอา เบอร์สอง
เบอร์2ค่ะเบอร์3เบอร์4เบอร์5
โอเคครับ เบอร์สองได้มาม่าไหมได้อาย
โอ้โห double เลย double สองเลยนะครับนะรับไปคิวนะรับยายช่อง3ว่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> นะครับนะพี่น้อง
ถามจริง
เสื้อออกไปหมดแล้ว
โอ้เยี่ยมเลย
นะตอนนี้เราออกไม่ได้มือถือเราออกไม่ได้สักเครื่องเลยเนาะ
<laughs> ดีใจด้วยดีใจด้วย ได้อะไรครับเนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวออกไม่ได้ที่ได้เลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวไป
โอเคขอบคุณครับโอ้เยี่ยมเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้ายัน
เป็นไงวะเนี่ยกิจการดีไหม
เพชรว่าออกมาเลยเอามาตั้งโชว์เลยพวกนี้
คนมาเยี่ยมมาชมดีไหม
ออกไม่ได้เลย
เยอะมากครับ
วันนี้ยัง
เนี่ยมาเยี่ยม
ใครยัง
ฐานนี่เยอะไหม
ใช่เกือบไม่ทัน
ถามจริง
ใช่
ตอนนี้ซาแล้วเนาะโอ้คนไปดูเมาไปดูอย่างอื่นแล้วครับโอเคครับโอ้เยี่ยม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 
ครับเริ่มเบาแล้ว มังกรกับคนเยอะ
เมื่อก่อนโอ้เยอะมากไม่น่าคิดว่าจะมาโอ้โหเยอะจริงๆคนชอบคือเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นนะเนาะ
นะครับ ใจเย็นนะครับนิดหนึ่งครับพี่น้องครับเอาบัตรคิวไปก่อนนะครับเดี๋ยวจัดรางวัลให้นะครับ
โอเคครับ เป็นไงทันไหมครับทันไหม
ตั้งใจรอสักนิดหนึ่ง นะครับ
ทัน
ใจเย็นใจเย็นครับแต่ที่เรามีเยอะในวันนี้นะครับนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
สงสัยวันนี้จะนอนตื่นสายแล้วสงสัยนี่พวกนี้ <laughs>
เบอร์อะไรนาย
ได้ไปแขวนเสื้อไปอีกแล้วหนึ่งโหลครึ่งโหลนะครับ 6 อันนะครับเนี่ย
คนบ้านไหนครับ คนบ้านไหน คนบ้านไม่กอ
ได้แล้วได้แล้วเอาคนละใบสองใบใบละ20 บาทนะครับ5
ไม่ทันอัดอ๋อ
ใบร้อยนะครับ5 ใบร้อยนะ5 ใบร้อยดื้อ5 ใบร้อยดื้อ
มือจกก็ได้มือจับก็ได้ลูก
พี่น้องครับนะ
โอเคครับ โอเคครับ โอ้อันนี้ทำหลายไหมเนี่ยเป็นพันนะเนาะ อะไรนะ 3,000 ลูก
รับคิวไปเลยครับนะจับลูกกองไปแล้วรับคิวเลยรอรับรางวัลฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวจะประกาศให้ฟังว่าหมายเลขอะไรตรงไหนนะครับนะรับคิวไปแล้วรับของรางวัลก็รอสักนิดหนึ่งนะครับนะเชิญเลยครับพี่น้องครับนะตอนนี้ก็ทางสาระของเราก็มา
โอเคครับ
ทำรายการอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับก็สวัสดีครับ
เป็น ไงหลายไหมคนหลายไหม
ไหนครับ
คนเมื่อกี้คนหลายไหมมาไม่ทัน
ก็หลายอยู่ครับ
เนี่ย
พอประมาณครับก็มันก็ไม่จนนะ
มันไม่โจร
ครับก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่
ดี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 ครับ
ครับ
รอบสองยังไม่ได้กลับบ้านเลยลูก
รอบสองยังไม่ได้กลับบ้านเลยจะไปเอาตู้เย็นใช่ไหม
เนี่ย รอตู้เย็น
ตู้เย็นกับบ้านนี้กี่ประตู อันนี้มี4ประตูเดียว
<laughs>
เปิดสองที่ด้วย4ประตูเลยเดียว แต่รถก็ยังทำได้เนาะสี่ประตูเนาะ แล้วตู้เย็นมันก็ทำไม่ได้
เอ๊ะนายได้อะไร
ได้อะไรเอ่ย
ได้ยัง
โอ้ได้ลูกชิ้นสองไม้ก็เอา
เบอร์อะไรเบอร์อะไรนี่ยังเบอร์นี่รอตู้เย็นพอดีแหละตู้เย็นออก
ใช่เอาตู้เย็นก็ต้องเย็นด้วยเนาะตู้ร้อนหรือ เอาติ๊กกำร้อนดิ
ครับ
เมื่อกี้ออกพัดลมออกไปแล้วเด้อนี่เมื่อกี้นี่ออกหายอยู่ตัวบริการจับดอกตอนนี้
มา เนี่ยผมก็โจ๊กครับเราทำบุญครับครับมากันวันที่ห้า
ของงานเรานะครับนี่วันนี้
มีวันที่เท่าไรดึงวันที่ห้า
เราจะลืมครับนะ มารวมด้วยกันครับโอเคสู้สู้
ครับโอเคเยี่ยมครับ 5 6 7 8 9
ครับขอบคุณมากครับ ลงนาสาราที่ดูนะครับนะพี่น้องครับไม่ต้องเสียตังค์ครับนะเปิดดูได้เลย
มา หนึ่งสอง
นะ ยิ้มยิ้มหน่อยเด้อ
สามโอ้หนึ่งสองหล่อสวยมากครับเชิญครับขอบคุณครับ
อย่าขายเหมือนคน นะไม่ใจหรอกนะ
อะไรก็โอ้งานเหี่ยวเองมาเนี่ยคึกคักครับคึกคักใหญ่ครับมาเที่ยวกันนะครับอำเภอโนนสูงโคราชเองครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ